สวัสดีนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้บรรยากาศก็นะครับ เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ มีควายเข้าสนาม นะครับพอสมควรนะครับ มินเบิ่งก่อนนะครับ บ่ท่านเห็นเวียดนะครับเวียดนามบ่มาทางนี้นะครับ ครับ มีรอยเลี่ยงบ่มีรอยเลี่ยงนะครับมีแต่รอยเนื้อ สาวน้อยๆมื้อนี้ก็ อ่อนนะครับมื้อนี้นะครับสาวน้อยสูงร้อยยี่สิบห้า แค่เปิดกันแค่หมื่นเจ็ดหมื่นเก้านะครับหมื่นเจ็ดหมื่นเก้า นะครับจากสามหมื่นห้าเหลือหมื่นเจ็ดหมื่นเก้านะครับ ได้กันบ่
จากนี้ขันเบิ้งทั้งนี้บ่แม่นได้ไงมันเหลือสิบสาม
ครับ ว่ามันได้กันแล้วซั่นเมียลูกสาวสามเนาะ
นี่สิบห้าสิบหกตัวนี้ก็หกพันห้าเจ็ดพัน
อืม
สองตัวแล้วเดี๋ยว
อืม
เอาก็เอาเบิด
ทางนั้นก็มี ครับมีห้อยพ่นสีอยู่นะครับในห้างซื้อตัวผู้นะครับ หนุ่มน้อยๆนี่เปิดมาหมื่นนั่น ครับ ผู้น้อยนะครับสูงร้อยยี่สิบบวกนะครับ ครับ ผู้น้อยร้อยนี่นะครับ เปิดหมื่นหมื่นหมื่น ร้อยหมื่นสองหมื่นห้า นะครับร้อยหมื่นสองหมื่นห้าเนี่ยเปิดหมื่นหมื่นนะครับวันนี้นะครับ อืมตัวผู้ ครับ ครับ ซื้อสามตัวนะครับสามสิบสองนะ บักผูนี่นะครับบักผูนี่หมื่นหนึ่งอันนั้นแม่ลูกเศร้าสองนะครับ สามสิบสอง นะครับ ร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบบวกนะครับ วันนี้ก็เงียบๆนะครับผู้ชมบ่มีหรอกนะครับมีแต่ในห้อย มีแต่พ่อค้าพ่อพ่อค้าแม่ค้าซื้อมือต่อมือกันนะครับ ทางโซนทางโซนลอยเนื้อมันก็ นิ่งๆนะครับเงียบครับวันนี้เข้าหน่อยนะครับ
เดี๋ยวมาขายไม่ได้ป่ะสิไป มันเขาให้
อ่ะครับ หนุ่มน้อยสูงร้อยยี่สิบบวกนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสันนะโอ้วันนี้ลง
ต่อต่อรองกันได้เล็กน้อยครับผม
นะครับ
ตาดีครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะหนุ่มนะครับ
ตัวสองพัน
นะครับอ่ะนะครับวันนี้เหลือเจ้าตัวนะครับวันนี้
อ่าเหลือคนหน่อยตัวนี้น้ำครับ
เอาเอา กันหาชาลี่ป่ะหรือว่ามาตัวเดียว
หนาครับจารีนี่อยากได้หาพันหาครับนี่หางกระดอกครับ ไม่ต้องร้องยากครับ
ห้าพันห้า เอาหนุ่มหน่อยหาพันหาหนุ่มหน่อยหางดอกมันมา ครับ ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดหนึ่งศูนย์แปด
เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามมันนะครับ
ห้อยนัดคือเก่าครับสวัสดีครับ
หอยนัด นะครับหน้าโรงงานน้ำตาล
ครับผม งามอยู่ในตัวหน่อยตัวนี้นะ
เอา พอพัน
เออเนี่ยหางกันดี
รอได้ใครกันไง
<laughs>
ส่งออกเป็น เนื้อม้วนกล้ามเนื้อดีอยู่นะครับสวาบกระแคบดีนะครับ
เกี่ยวเข่าก็ได้เงินสองหมื่นครับเกี่ยวเข่าแล้ว
อ่ะ ไปช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวดอ กำลังตากครับ
เกี่ยวเข่าดอครับ
มีหมองเลี้ยงนะครับมีฟางให้กินอยู่นะครับ
น้องอยู่ได้กล้วยเถือกมันเลี้ยงเอาครับ
อืมครับ
เถือกครับ
มื้อนี้ก็โอ้เถือกนะครับ แต่เก่านี่สิบห้าสิบหกหมดแล้ว
โอ้ยแม่นครับ ผิวที่ดีอ่างไงครับ
โอ้มื้อนี้ นะครับเด็กน้อยๆ นะครับ เงียบ ผู้ชมก็บ่มี เงียบนะครับ
เงียบเงียบเงียบครับเงียบถือว่าเงียบ
เงียบ ครับซบเซาแห้งนะครับช่วงนี้นะครับ นะครับช่วงนี้ นะครับ แม่ลูกก็แค่หลักสองเด้อ อ๋อครับ อืม มูหลา ลูกครึ่งนะครับ มูหลา สามตัว มันให้ราคากันอยู่ มูล่ามูล่า มันต่อราคากันอยู่ แม่ แม่แม่เอี่ยน้องนะครับ แม่เอี่ยน้อง
ตัวไหนแล้ว
มีคนมาให้นะนี่มันให้กันอยู่สามตัวสามหมื่น
เออตัวละหมื่นเลย
ครับ สามตัวสามหมื่นต่อกัน
สามตัวต้นเจ้าแล้วอยู่บ่ มันดับนำ แม่ลูกกันได้สิเอาตัวใด ตัวนี้น่ะสิบแปดเลยนี่ รถสอง เออห้าสี่เจ้าสิเฮ็ดจังได
เอาเปิดมาแม่ลูกนะครับ แม่แม่กับน้อง แม่กับน้อง แม่กับลูกน้อยเศร้าซีครับ นะครับ แม่สาวใหญ่นี่เพิ่นตีให้หมื่นแปดนะครับ
รอดเท่าไหร่รอดเท่าไหร่เนี่ย รอดสองหมื่นเท่าไหร่
นะครับ สูงร้อย <laughs> สูงร้อยสามสิบบวกกับมีแต่ให้กันหลอดสองนะครับ แม่เดียวกันหลอดสองนะครับ ตอนนี้นะครับ หมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับมื้อนี้นะครับ เอา ควายดอนหนาแจนนี่นะ มันบ่ไปเลยล่ะนะครับมื้อนี้เงียบเหงานะครับ ใช่ เล็กน้อยก็ห้าพันกว่าบาทสี่พันกว่าบาทห้าพันมัน นะครับ ควายน้อยตัวแน่นๆอ้วนๆแน่นๆ บักผูน้อยเนื้อแน่นๆเปิดมาหมื่นสอง <laughs> เปิดมาหมื่นสองเลยนะ หมื่นสอง มันเตี้ยนะครับ นะครับ มันบ่แม่นขานะครับ นะครับช่วงนี้ซบเซาแห้งนะครับ บางตัวก็ นะครับ ห้อยบางคนก็ นะครับบอกเว้าให้ฟังนะครับ บางคนว่าว่า จูงตัวเก่ามาเป็นเดือนแล้วก็มี นะ <laughs> ครับ ติดมือมาเป็นเดือนนี่คือบ่ธรรมดาบางตัวนี่ติดมือมาเป็นเดือนแล้วนะ ครับ บ่ธรรมดานะ ครับ
มันมันเลี้ยวผ่านหน้าประปาเด้อ คันคันประปาสายรถออกมาพุ่นใส่ดัง มันทางไหนเลี้ยวบ่เลี้ยว
ครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่า กระบือนี่ก็ซบเซาแห้งนะครับ
กายหน้าเลี้ยวเขาราชภัฏดอก
รอยเนื้อครับนะครับเอ่อ เมื่อวานก็เตือนมาสองรอบนะครับ อุตุนะครับ เอ่อเข้าภาคอีสานนะครับพายุนะครับ วันที่เจ็ดนะครับ นะครับภาคอีสานระวังนะครับนะครับตกหลายจังหวัดเลยนะครับ แถวนะครับร้อยเอ็ดยโสนี่วันที่เจ็ดนะครับ ไอ้มินก็ตากเขาพันแล้วอยู่นะครับ นะครับ มื้อนี้ก็ฟ้าครึมๆเนี่ยเสี่ยงเอาละมื้อนี้เพราะว่า กลับบ้านไปก็ฟ้าไปตากเขานะครับ
นั่นเลี้ยวไปดิ
กลับบ้านไปฟ้าไปตากเขามื้อนี้
เก้าพันได้เถอะ
อืม
มันไหนเพียงอยู่นี่ มันไหนเพียงอยู่ ขายว่าให้เจ้าบาท
ครับ มาให้เก้าพันซั่น เอา ข้างไหนมันได้กันมั้ง ขาดทุนก็ขายแหละครับ สาวดอนมีคนมาให้หาพันเนี่ยนะครับ
อ้วนหัวเขานั่นเขามาเขามาให้สองพัน ผมเลยว่าถ้าพ่อ
เงียบครับช่วงนี้นะครับ
ขายบ่ได้แล้ววันนี้ได้หาพันห้า
เงียบเงียบนะครับทางโซนกระบือก็เงียบนะครับ ราคาก็อ่อนอ่อนนะครับ แม่ลูกก็สองหมื่นนิดๆนะครับ แยกแม่แยกลูกก็หมื่นเจ็ดหมื่นเก้านะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ ครับตัวแม่สูงร้อยสามสิบร้อยสามห้าช่วงนี้นะครับรอดสองหมื่นนะครับอ่อนอีหลีนะครับ